สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาเปิดกล่อง Art Toy กันนะคะ
ไปกันกัน
นั่นก็คือเซอร์ซีนั่นเองค่ะ
Wow.
แย่งหนูทำไมอ่ะพี่ พี่จ่ายค่ะ
สามสองหนึ่งมาทุกคนคะนี่คือเซอร์ซีอยู่ในกลุ่ม Art Toy นะคะ เราจะเริ่มจากราคาเบาๆก่อนนะคะ และเราค่อยเรียนรู้ราคาสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้กล่องละสี่ร้อยห้าสิบ รวมสองกล่องเป็นเก้าร้อยค่ะ
แกะได้ยังคะแม่
ฮะ อ่ะทุกคนคะเราจะแนะนำนะคะ ว่าเราอยากได้ตัวไหนอะไรยังไง คือเราอยากได้ตัว ตัวนี้ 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 แล้วก็ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้อยากได้คาบิบาร่า
รู้ไหมว่าทุกคนรู้ไหมว่าผมอยากได้ตัวไหนผมอยากได้ตัวนี้ตัวเดียว
ตัวอะไรครับ
แมวแต่มันมาสุนัขจิ้งจอกมากกว่า
อืม
ใช่แมวเหรอทำไมอะ
ตอน ไม่รู้ว่ามันเหมือน
อืม
ทุกคนเรามาแกะกันเลยนะคะ
สุนัข แต่ขอแก้ก่อนได้ไหมคะ
โอเคได้ ปิดตา
แกะพร้อมกันได้เลยครับ
ฮะ
แกะพร้อมกันเลยพี่หยีลูก
เอา
โอเค
น้องแกะไม่ค่อยชินกล่องกันนะทอง
แกะเลยลูก
แกะอยู่ค่ะแม่
การ์ดมันจะอยู่ข้างหน้าเลยไหม
เอ้า
หรือมีการ์ดไหมอ่ะคนคะมันจะมีการ์ดอยู่ไหมเดี๋ยวเราหลับตา มีไหมอ่ะ มีไหมทุกคน ไม่มีใช่ไหม
ไหนดูสิ
มีไม่มีใช่ไหมคะทุกคนนะ
นี่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
แกะกันเลยนะคะทุกคน
ไม่รู้ไม่รู้เลยว่ามัน
ให้ทายนะคะทุกคนว่ามันตัวอะไร
ให้ทาย
ของเรา
มันมีกี่ตัวคะ
มันมีทั้งหมด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
พี่ หนูยังไม่รู้เลยว่าการมันจะเป็นอะไร
แปดตัวค่ะรวม secret เก้าตัว
อืม
พี่คะ ผมไม่รู้ว่ามันเป็นตัวไหนอะ
Lookyee จะลุ้นไหมคะ Lookyee จะลุ้น
ความดี
Lookyee วิตามินซีจะลุ้นไหมคะ
ดูนะครับว่าหนูจะได้
ลุ้นให้เป็นลุ้นเป็น secret ไหมไหนแม่ดูซองที่ซองที่ดูซองที่
นี่ครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมินซีอย่าเพิ่งหลบให้พี่หยีก่อน
นี่คือซองนะคะทุกคน
แต่เหมือน
อ่าพี่หยีก่อนพี่หยีก่อนค่ะ
แต่เหมือนหนูจะได้อะไร
เอาเลยนะคะ
ค่ะ เฮ้ยตัวไหน
เฮ้ยใช่ตัวที่หนูอยากได้เลย
ตัวอะไร เขาเรียกตัวอะไรคะไหนดูสิ
เขาเรียกตัวอะไรอะคะ
ไหนดูสิคะ
ดูดูดูการ์ด
ตัวไหนตัวไหน ดูการ์ด
เอามาแล้วหนูแกะเลย
ดูการ์ดขอ อ่านไม่ออกหรอคะแม่
<laughs> อ่าดูของน้องมั่งพี่หยีดูของน้องมั่งโชว์ของหนูก่อนโชว์ของพี่เอามาโชว์ก่อนลูก
โอ้น่ารักมากเลยค่ะทุกคนใช่ตัวที่อยากได้แต่ว่าอยากได้ตัวนี้มากกว่า
แต่
อยากได้ตัวนี้มากที่สุด
แต่หนูอยากได้ตัวนี้สองตัวนี้อ่ะ
อืมครับอ่ะอ่ะ
เมื่อท้ายคลิปยังบอกอยากได้ตัวเดียวอยู่เลย
อ่ะลุ้นของน้องมั่งมีซีพี่หยีลุ้นของน้องมั่ง
ปิดตาปิดตา
ให้พี่ดูก่อน
เอ้ยไม่
ต้องแลกกันไหมเนี่ยสีชมพูเนี่ย
ไม่ ไม่เอา
ไหนดูสิมินซีหันหันหน้ามาเลย
เป็นสีที่หนูอยากได้
ได้คาบีบาหนูอยากได้คาบิบาร่า
แม่หนูชอบสีนี้อะพี่นะโห
แลกกันไหมแลกกันไหม
ไม่แลกไม่
แลกกัน
อ่าอาโชว์หันมาโชว์คู่กันดิ
แลกไม่แลก ไม่แลกไม่แลก
อาโชว์คู่กันที่ลูกโชว์คู่กัน
มินซีของพี่
โชว์คู่กันสิ โชว์คู่กันก่อน
หนูชอบตัวนี้
อันนี้ของพี่หว
เอามาห้อยกระเป๋า
ี
ไม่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 ชิมอ่ะ เออ
อ่ะโชว์คู่กันสิลูก
เออแม่
ถือใกล้ๆกันค่ะ
พี่เรื่องนี้หนูก็อยาก
เบนซีครับถือใกล้ๆพี่หวีครับลูก
แม่
หันหน้ามาพี่หวีหันหน้ามา
แม่ไม่มันตัวอะไรอ่ะ
น้องเป็นสีฟ้าหนูจะตั้งชื่อน้องว่ามัดตูม
Yes จะตั้งชื่อน้องว่าอุดอุด เย้
เย้
ไอตัวที่ใช้ได้ได้สองตัวแต่เมื่อกี้พี่พูด
น้องได้ตัวที่อยากได้นะคะคือน้องอยากได้ตัวนี้กับคือน้องเขาอยากได้ตัวนี้กับตัวนี้ส่วนหนูก็ได้ตัวที่อยากได้เหมือนกันค่ะหนูอยากได้ตัว ตัวตัวนี้ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้
แต่ใจหนูอยากได้คาบิบาร่าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอยากได้มากสุด
อืมอยากได้คาบิบาร่ามากสุด
แต่หนูอยากไปห้อง
อันนี้ อะไรนะเข้าเริ่มเริ่มเริ่มจะเข้าวงการแล้วใช่ไหมคะ
หนูเข้าวงการมานานแล้วค่ะแต่เพิ่งได้แค่สองตัว ทุกคนคะเรามีอีกกล่องหนึ่งนะคะแต่ตัวน้องอยู่ข้างบนนะคะ เรามีจะให้ดูนะคะ
พ่อเหรอ
นี่
แล้วมันส่ง
คิมมอนค่ะ บัตรให้เบบี้ทีเด้อ
มันเบบี้บัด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  พี่ได้มันเบบี้
ซีจะเปิดทำไม จะลุ้น
มาลุ้นเอาไปลุ้นเลย
หนึ่ง แม่ค่ะหนูได้ secret
เฮ้ย
secret เนี่ย
รู้ได้ไงอะว่าสีเขียว
ตัวเนี้ย secret
เย้ย
มันไม่มีอะไร secret มันมีสองตัว
คืออะไรอะ ตัวนี้เหรอ
ไม่มีค่ะ
ไม่ใช่หรอ ไม่ใช่ ว้าว ไอเบบี้
ไม่ใช่ค่ะเบบี้คิว
คือขยับอะไรอยู่เนี่ย ขยับไม่ได้
ขอบคุณค่ะนะคะ
ขอบคุณค่ะพี่ค่ะ
สวยอะน่ารักอะ
ย
อุ้ยเป็นสกุจี้เหรอ
ไม่ใช่ติ๊กกิ๊กคนแล้วคิมมอนนะคะ นี่ทุกคน ให้ทายว่าเราได้ตัวไหนเดี๋ยวเราเฉลย นี่ นะคะทุกคน คือเราอยากได้ตัวนี้
อืม
แล้วก็ ทั้งหมดนี่ แต่ให้ทายแต่เราจะบอกนะว่าเราได้ตัวไหน
ไม่มีตัวที่ชอบเลย
ได้ตัว นี่
น่ารักมากหมู
แต่ตัวน้องอยู่ข้างบนนะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวไว้ว่าเราจะ ถ้าเรามี Art Toy มาใหม่นะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ทุกคนดูนะคะ และเอาน้องมาด้วยค่ะ แต่ว่า
น่ารัก
แต่ว่า อาจจะเป็นอีกสองสามคลิปนะคะทุกคน ทุกคนคะใครรู้บ้างว่าน้องตัวนี้ชื่ออะไรเราอ่านไม่ออก
และน้องตัวนี้ด้วยครับผมก็อ่านไม่ออกผมไม่ใช่คนจีนผมเป็นคนไทย
นี่นะคะทุกคนใครอ่านออกช่วยคอมเมนต์มาด้วยนะคะ ว่าน้องชื่ออะไรคอมเมนต์เป็นภาษาไทยนะ
ใช่ครับ
ไม่ใช่ภาษาจีนนะคะ
คอมเมนต์ภาษาไทยด้วยนะ
นี่น้องชื่ออะไรกันบ้างเอ่ย
แต่ฉันแต่
อ่ะนะคะทุกคน
ทุกคนแต่ผมจะตั้งชื่อว่าผมไม่เอาชื่อนี้แล้วผมจะตั้งชื่อว่า
อุ๊ดอุ๊ด หนูจะตั้งชื่อว่ามาตู
ประตูหมีเหรอพี่ครับประตูหมีเหรอ
อ่ะทุกคนคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แก่ช่อง
ชอบวิตามินซีอ่ะ
Look and Vitamin C T V Family แปดเก้า ด้วยนะคะ และเราเนี่ย และเราจะมาถ่ายคลิป ให้ทุกคนดูบ่อยๆนะคะ
ใช่ครับ
อย่า ต่างที่ห่างหายไปหลายวันหลายเดือนหลาย ไปถึงปีนะคะเดือนนะคะ
ใช่ครับ
คือ เราลงคลิปไม่ค่อยบ่อยนะคะ เพราะว่า
ผมก็ลงคลิปไม่ค่อยบ่อยนะครับผมก็มีอุ๊ดอุ๊ดอุ๊ด
หนูลงคลิปไม่ค่อยบ่อยนะคะทุกคนเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาบ้างว่างเพราะว่าเราต้องไปเรียนหนังสือ แต่ อาจจะลงบ้างนะ
ไม่มาแต่หนูอยากเอาไปแขวน
สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายจ้า
บาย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 ฟ้า ไม่มาครับหนู
ขอ โอ้
ปู